สำหรับใครนะครับผมที่กำลังหาคอมพิวเตอร์เอาไปเล่นเกมในงบราคาไม่ถึงหมื่นนะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำเลยนะครับสเปคเครื่องนี้นะครับผมโคตรแรงเลยนะครับผมในราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซี พี ยู นะครับผมทางร้านจัดให้เป็น Core ไอ ห้า นะครับผม เก้าพันสี่ร้อย เอฟ นะครับเมนบอร์ดเป็น บี สามหกศูนย์ นะครับผมตัวนี้เป็นตัว gaming ทับนะครับสามารถใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้อีก สอง ตัวนะครับผมส่วนแรมนะครับผมจะเป็น สิบหก กิกนะครับผม เอส เอส ดี นะครับผมผมจะแถมให้เป็นตัวท็อปเลยนะครับผมเป็นของ Aorus นะครับผม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับตัวนี้นีดวิ่งแรงๆเลยนะครับผมส่วนพระเอกของเรานะครับผมการ์ดจอนะครับผมจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้นะครับสำหรับใครนะครับผมที่จะเอาไปเล่นพวก FiveM หรือว่าเกมออนไลน์ต่างๆนะครับผมผมบอกเลยว่าเครื่องนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับผม Power Supply ก็จะเป็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมตัวนี้เป็น แปดสิบ พัทของ Thermaltake นะครับผมเคสนะครับผมก็จะเป็น Thermaltake ตัวนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากใส่ sink เพิ่มหรือว่าชุดน้ำเพิ่มนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับผมยังไงผมฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้าน ดี ซี Computer ราคาเครื่องนี้นะครับผมยังไม่รวมจอราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท อย่ารอช้านะครับผมรีบสั่งได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ